หนูวาสนา วาสนาเอ้ย กินข้าวไหมลูก กินข้าวไหม อีหล่ากินข้าวบ่ลูก หิวข้าวบ่ ฮะ อีหล่าหิวข้าวบ่ลูก เออ กินข้าวจะได้มีแรงนะลูกเด้อ นี่แม่เอาข้าวให้เนี่ย อาหารเม็ดอาหารเปียก มา เดี๋ยวแม่มาป้อนข้าว มา แม่มาป้อนข้าวมาลูกมา แม่มาป้อนข้าวน้องนะคะ เอาอาหารแมวป่วย เอาอาหารแมวป่วย มาป้อนนะคะ ป้อนข้าวมาลูกมา มา มากินข้าวมาลูกมา มากินข้าวกัน วาสนานะคะ น้องชื่อวาสนานะคะ มาอยู่กับแม่เกียง วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 14 นะคะ วันนี้วันที่ 14 ตุลาคม 2567 นะคะ น้องวาสนามา มีญาติมาเรียกนะคะ มาเรียกแม่เกียงนะคะ บอกว่ามีแมวมาที่บ้านเขานะคะ วันนี้นะคะ มา น่าจะมาช่วงเช้าหรือไงประมาณนี้นะคะ ก็มาที่บ้านเขา แล้วทีนี้เขาเห็นน้องเดินไม่ได้นะคะ แล้วพอบ่ายๆ เนี่ย เขาเลยมาตามแม่เกียงนะคะ ตอนนั้นแม่เกียงกำลังไลฟ์สดนะคะ หลับ แม่เกียงกำลังไลฟ์สดอยู่แอป TikTok อยู่นะคะ แล้วก็แม่เกียงก็เลย เขามาบอกว่าแมวเดินไม่ได้ แม่เกียงก็พอฟังไง แม่เกียงก็เลยบอกว่างั้นเอามานี่แล้วกันนะคะ แม่เกียงก็เอาตะกร้าให้เขาเอาแมวมา พอมาเห็นแล้วโหสภาพน้องนะคะ ผอมมาก ตรงก้นนี่ติดกระดูกเลยนะคะ ตรงก้นเนี่ยติดกระดูกเหมือนกับตะวันน้อยนะคะ มาแบบตะวันน้อย ตะวันน้อยเนี่ยก็มาแบบอดอาหารนะคะ ก้นนี่ติดกระดูกเหมือนกัน แต่น้องเดินได้นะคะ แต่ว่าน้องเนี่ยไม่รู้ว่าน้องไปเจออุบัติเหตุอะไรมานะคะ น้องเดินไม่ได้นะคะ ก้นติดกระดูกเลยนะคะ อดข้าวอดน้ำมาหลายวันเลยนะคะ ดูท่าทางนะคะ ไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยนะคะ น่าสงสารมากๆ เลย สงสารสุดๆ เลยนะคะ น้องก็อดทนมาจนเดินไปหาคนให้คนมาช่วยนะคะ ก็คนที่เจอก็เป็นญาติกันนี่แหละนะคะ แล้วเขาก็จริงๆ แล้วเนี่ย <coughs> บ้านเขาเนี่ยอยู่ใกล้กับบ้านตาที่เอาแมวมาให้แม่เกียงนะคะ อยู่ใกล้กันนะ อยู่ใกล้กับบ้านตา แม่เกียงคิดว่าน้องตัวเนี้ย น่าจะเป็นตัวเดียวกันกับที่แม่เกียงเอามาครั้งก่อนอะ ที่ตามาให้ครั้งก่อนอะ ที่ว่าจะทำหมันแล้วน้องหลุดกลับบ้านอะ ตอนหลุดกลับบ้านเนี่ยแม่เกียงก็ถามตากับยายนะว่า น้องมากินข้าวปกติไหม ตากับยายว่าน้องมากินข้าวปกตินะคะ แต่ทีเนี้ยแม่เกียงก็ไม่ได้ตามผลอีก เพราะแม่เกียงเอาอาหารไปไว้ให้แกแล้วนะคะ ก็คือตอนสุดท้ายตาเขาที่เอาแม่เขามานั่นแหละ ที่เอาแม่แมวท้องมานะคะ แม่ถั่วพูมาเนาะ เอาถั่วพูมา แม่เกียงก็เลยไม่เข้าไปได้ติดตามอีกนะคะ ไม่ได้ไปดูน้องอีกนะคะ ก็ อยู่ๆก็เนี่ยก็เจอสภาพนี้แม่เกียงคิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะคะ คิดว่าน่าจะตัวเดียวกันเพราะว่าบ้านใกล้กันนะคะบ้านใกล้บ้านติดรั้วติดกันเลยกับบ้าน ตาที่เอาแมวมาให้แม่เกียงนะคะตอนนั้นน้องหลุดกลับไปน้องกลับบ้านไปแล้วนะคะ ทีนี้แม่เกียงคิดว่าน้องน่าจะ ตกจากที่สูงหรือเปล่าหรือไม่มีรอยหมากัดนะคะไม่มีรอยหมากัดนะ ไม่มีรอยกัดนะคะนี่หลับเนี่ย น่าสงสารมากๆเลยหลับไม่มีรอยกัดนะคะ แต่ก้นเนี่ย มีกระดูกโผล่เลยนะคะเนี่ยกระดูกโผล่เลยเนี่ยผอมมากไม่รู้ว่าไม่ได้กินข้าวกินน้ำกี่วันมาแล้วนะคะน่าเวทนามากๆน่าสงสารมากๆไม่รู้ว่าอดข้าวอดน้ำมากี่วันแล้วนะคะ ดูหน้าตานะคะ หน้าตาน้อง น่าสงสารมากๆเลยนะคะตอนที่แม่เกียงกำลังไลฟ์สดแม่เกียงก็เลยไลฟ์สดยาวเลยนะคะ ตอนน้องมาแม่เกียงไลฟ์สดยาวเลยก็เลยคุยกันกับ FC ตอนไลฟ์สดในแอป TikTok นะคะFC ก็เลยตั้งชื่อช่วยกันตั้งชื่อนะคะแม่เกียงก็เลยเลือกชื่อน้องวาสนานะคะเพราะน้องเป็นผู้หญิงนะคะ ก็เลยเลือกว่าให้เป็นน้องวาสนาน้องเป็นผู้หญิง นะคะ เพราะเดี๋ยวแม่เกียงจะป้อนข้าวน้องนะคะป้อนข้าวน้องก่อนนะ เอาให้กินก็ไม่กินนะคะเดี๋ยวป้อนข้าวแล้วกัน เดี๋ยวแม่เกียงจะเอาน้องไปหาหมอนะคะ วันพุธนี้จะเอาไปหาหมอนะคะ วันพุธจะไปหาหมอนะลูกนะ ขอความเมตตาน้องด้วยนะคะ จะเอาน้องไปหาหมอนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะเอาไปเอ็กซเรย์เอาไปตรวจเลือดนะคะ ก็หาแนวทางรักษากันอีกแหละก็เหมือนน้องกีวีแหละนะคะหมอจะทำยังไงนะคะส่วนน้องนี่น่าจะมียาวิตามิน เสริมร่างกายนะคะคิดว่านะเพราะว่าน้อง ขาหลังนี่คือเหมือนไม่มีแรงนะคะไม่มีแรงเลยแม่เกียงบีบเข้าไปเนี่ยก็ไม่กระตุกเลยนะคะ ไม่กระตุกไม่ยกเลยนะคะไม่สะดุ้งกลับเหมือนน้องกีวีนะคะน้องกีวีกับวิเศษยังมีสะดุ้งกลับนะแต่เนี่ยน้องไม่สะดุ้งกลับนะคะ เป็นแบบนี้แต่เดี๋ยวก็เดี๋ยวลองดูเรื่อยๆนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เมตตาน้องด้วยนะคะทักแม่เกียงมาที่ ID Line นะคะ KT 2.5 หรือโทร 0808023039 พร้อมเพย์นะคะก็แม่เกียงจะพาน้องไปหาหมอนะคะขอความเมตตาน้องด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะหนึ่งชีวิตน้อยๆที่แม่เกียงทิ้งไม่ได้นะคะ เพราะว่า พอมีญาติมาตามแล้วแม่เกียงก็ปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆนะคะ แม่เกียงมีแมวเยอะก็จริงแต่บางครั้งมันเจอเหตุสุดวิสัยอ่ะถ้าเราไม่รับอ่ะเราก็ใจร้ายเกินไปนะคะ ถ้าเราไม่รับถ้าเราไม่ช่วยน้องอ่ะเราก็จะใจร้ายเกินไปเพราะว่าน้องก็หนึ่งชีวิตเหมือนกันนะคะ ถ้ามาคิดแต่ว่าแมวเยอะแมวเยอะแต่ปล่อยให้แมว ที่แบบกำลังลำบากอ่ะ นะคะแล้วน้องเป็นอะไรขึ้นมามันสงสารนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวกินข้าวกันนะลูกนะเดี๋ยวป้อนข้าว เดี๋ยวป้อนอาหารนะ ป้อนอาหารหนูนะลูกนะเดี๋ยวหม่ำข้าวกันนะ หนูจะได้มีแรงนะลูกเนาะ จะได้มีแรง จะได้เดินได้นะคะ รู้ไหม เขาอึนะคะ น้องอึ ลุกขึ้นมาดูเหรอลูกลุกขึ้นมาดูเหรอลูก อึเหรอลูกอึออกมาดำปีเลยนะคะ อึออกมาดำปีเลย ดำปิดเลยนะคะเป็นน้ำเป็นแบบเหมือนยาสีฟันนะคะ เป็นเหมือนกับยาสีฟันแม่เกียงก็จะต้องไปล้างก้นนะคะ ทำความสะอาดดูนะคะผอมมาก ผอมมากๆเลยนะคะผอมสุดๆผอมแบบไม่รู้จะผอมยังไงแล้วนะคะผอมสุดๆไม่มีแรงเลยนะคะ น่าเวทนาจริงๆ แม่เช็ดตัวให้นะแม่เช็ดตัวให้หนูนะลูกนะ ลุกขึ้นมาดูอ่ะลูกใครทะเลาะกันใครทะเลาะกัน ใครทะเลาะกัน ลุกขึ้นมาดูอ่ะลูกเหรอ เช็ดตัวให้นะ กำลังป้อนข้าวอยู่นะคะ ป้อนข้าวอยู่แล้วก็อึออกมานะคะ เช็ดตัวก่อนเช็ดตัวให้แห้งก่อนนะเดี๋ยวค่อยกินข้าวต่อนะลูกนะ เช็ดตัวให้แห้งก่อน ป้อนข้าวก็ป้อนยากเพราะว่ากลุ่มอื่นๆมาวนเวียนวุ่นวายมากเลยนะคะ วุ่นวายเลยทะเลาะกันอีกแล้ว ทะเลาะกันแล้วน้องเพชร ไม่ใช่น้องเพชรไม่ใช่น้องเพชรใบบุญใบบุญกับข้าวกล้อง ไม่ใช่ข้าวเจ้าข้าวเจ้ากับน้องเพชรโอ้ยพอแล้วลูกพอแล้ว แม่ก็งานเยอะพอแล้วลูกพอแล้วไม่ต้องทะเลาะกันต่างคนต่างอยู่นะลูกนะ แม่ก็งานเยอะพอแล้วลูก ต่างคนต่างอยู่นะไม่ต้องทะเลาะกันนะลูก ใช่ไหมข้าวใหม่ ใช่ไหมครับลูกข้าวใหม่ น้องพลอย ส้มซ่า ส้มซ่าเอ้ย ดอกแก้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวลูกไปไหนลูกไปไหนลูกไปไหน จะไปไหน เฮ้ยเช็ดตัวต่อ เช็ดตัวต่อได้กินข้าวกันต่อนะลูกนะ กินเวลากินเขาก็มี บ้วนบ้วนบ้วนออกมาคือแบบว่ากิน ถ้าเอาสลิงเข้าไปลึกหน่อยก็จะกลืนลงไป ไปไหนลูกไปไหนไปไหนไปไหนเข้ากรงเหรอลูกเดี๋ยวเช็ดตัวก่อนมา